สวัสดีครับ อยู่กับบิ๊กเจนรงค์อินลุนครับ และใน vlog วันนี้ผมจะเอาคอมเครื่องนี้ไปให้ยูทูบเบอร์ท่านหนึ่ง แต่เป็นใครนั้นผมไม่บอกคุณดูเชื่อเอาเองแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมจะยกเครื่องนี้ครับที่ประกอบที่ร้าน The Box เนี่ยไปให้น้องเขา ซึ่งแน่นอนว่าเดี๋ยวรอติดตามกันได้เลยครับ ขออนุญาตขนคอมตัวนี้ ใส่รถแล้วตามไปดูกันเลย ไป โอเค สวัสดีครับ อยู่กับบิ๊กเจนรงค์อินลุนครับ นี่ฮะกำลังเตรียมคอมมาเซอร์ไพรส์น้องฟิล์มครับผมพร้อมกับทีมงานตอนนี้ น้องๆทีมงานครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
น้องๆทีมงานนะฮะจากคอแซนะครับ
จากคอแซครับ
น้องชื่ออะไรครับ
ชื่อน้องเป็ดครับ
น้องเป็ดนะน่ารักมากเลยกับน้องเมฆใช่ไหมครับ
น้องเป็ดนะครับ น้องเมฆน้องเมฆครับ
แล้วก็น้องลิฟ สวัสดีครับพี่เป็ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เมฆครับ สวัสดีครับคุณลิฟก็วันนี้เรามีของมาเซอร์ไพรส์น้องฟิล์ม
น้องฟิล์ม
ครับ
น้องฟิล์มรัฐภูมิเหรอ
น้องฟิล์มนี่แหละฮะ
อ่าน้องฟิล์ม Happy Channel
ใช่ครับผม
โอเค
ตอนนี้ร้อนมากเลยครับแล้วเดี๋ยวเรา
ร้อนมากเหมือนกันครับรีบถ่ายรีบๆเข้าไปข้างใน
เราขนของกันไปดีกว่าครับเฮีย
โอเคโอเคโอเค
อันนี้ขนยากมากอ่ะเดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวขนอันนี้ไป โอ้โห ไปฮะ มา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  มามามา เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ สวัสดีครับคุณพ่อโอ้โหนี่เตรียมมาเซอร์ไพรส์อย่างแน่นเลยคุณพ่อ
สวัสดีครับ ผมว่าน้องต้องแบบตื่นเต้นมากแน่เลย แล้วที่สำคัญเลยต้องงงด้วย
เนาะ ต้องงงด้วย
งงด้วยเพราะอะไรอยู่ๆมาเต็มบ้านขนาดนี้ใช่ครับผม
ใช่ไหม
งั้นเดี๋ยว
แล้วเคสสวยมาก เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันต่อดีกว่าเนาะ
ใช่ งั้นเดี๋ยวผมนำไปเลยนะครับ
ได้ครับได้ครับ ไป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 
เฟรม
ขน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 ได้ขนขน
เยอะแยะเลยอ่ะ ฟิล์มสั่งอะไรไว้
สั่งอะไร
นี่ไงพี่เขาขนมาให้เต็มเลยเนี่ย
สั่งอะไร
อ้าวนี่ไง
อยู่บ้านเฉยๆไม่ได้สั่ง
ไม่ใช่พี่เขาบอกว่าเด็กหญิงสุดารัตน์เฮ้ยไม่ใช่เด็กหญิงนางสาวสุดารัตน์สั่งของมา
ตลก มั่ว โอ้มาเยอะเลยหนูไม่ได้สั่ง
นะครับ สั่งสิไม่สั่งได้ไงนี่ไงมาเต็มเลย
นี่เต็มขนาดนี้
อะไร
นี่มาจากฟอร์จูนเลยครับเนี่ย
เนี่ยนะฮะน้องสั่งไปว่ายังไงบ้างครับเนี่ย
บอกว่าแบบอยากจะได้เคสที่เป็นตัวเอง
เป็นตัวเองฮะ
ไม่ได้สั่งนี่แต่ว่าข้างหน้าเคสนี่เขียนว่าฟิล์ม Happy Channel เลยนะ
อ้าว
ตัวนี้
ฟิล์มบอกไม่ได้สั่งได้ไง
ตัวนี้ ใช่ไหม
ฮะ
เอาแล้วถ้าไม่ได้สั่งมาแล้วทำไงเนี่ยคนมาตั้งนานแล้ว
อ่ะขนกลับไป
อะไร เฮ้ย
เดี๋ยวดิ
เฮียเป็ดก็ใจร้าย
ฟิล์มสั่งมา
อะไรใครสั่ง
ก็นี่ไงชื่อของฟิล์มเออ
เนี่ยเดี๋ยวลองแกะเคสดูมีชื่อฟิล์มอยู่นะ
ได้ครับ แล้วก็สั่งมาเยอะแยะมากเลยมีจอมีอะไรทำไมสั่งไม่บอกพ่ออ่ะ
ใช่
หนูสั่งอะไรหนูไม่มีเงินหนูสั่งไม่ได้
<laughs> อ้าวนี่ไงพี่ๆเขาสาส่งมาเนี่ยมาส่งให้ถึงที่เลย
ขนมา
ใช่เหงื่อแตกเห็นไหมแต่ละคนเนี่ย
จากรัชดาเลยฮะ
อ่า
อันนี้ได้ข่าวว่าเก็บเงินปลายทาง
เก็บเงินปลายทาง
เก็บไปทาง
เก็บเงินปลายทางด้วย
เก็บเงินปลายทางด้วย
อ้าวฟิล์ม
เอาพ่อจ่ายก่อน
เดี๋ยวดิ
ค่อยเช็คทีหลัง
นี่แหละอ่าฟิล์มจะว่ายังไงเขามาส่งถึงที่แล้วเดี๋ยวเก็บตังค์ปลายทางด้วย
ใช่
ใช่หรือเปล่าจะเป็นของพ่อก็ได้
เอาไง ไม่ไม่ของพ่อมี
เออ
เดี๋ยวแกะเคสมาก็รู้ว่าของ
แล้ว
ใช่ไหม
พ่อหรือของลูก
อ่านี่เลยนะครับ
เฮ้ยหนูไปสั่งตอนไหน
ละเมอหรือเปล่าเราชอบชอบ
เออ
F ไม่ใช่เหรอ
ละเมออะไรขนาดนี้ หลายหลายกล่องเลยนะพ่อนะ
นี่แสนกว่านะเนี่ย
นี่นะฮะ
เก็บเงินปลายทางด้วยโอ้โห
โอ้โห
อ่ะ หนูไม่มีจ่าย
ว้าว โอเคงั้นแกะดูก่อนไหม
แกะดูก่อนแล้วกัน
อ่าแกะดูก่อนมา
เนาะ
โอเคค่อยจ่ายเนาะแกะดูก่อน
แล้ว อ่ะได้
อ่ะลองแกะดูก่อน
เราไม่เอาเดี๋ยว
ถ้าไม่เอาเดี๋ยวเอากลับ
ยกยกกลับยกกลับยกกลับ
เออ
ฟิล์มทำหน้าดูฟิล์มทำหน้าเหวอนะครับ
มา นี่ฮะน้องฟิล์มอย่างที่แชทมาเลย นี่เคสเล็กๆสีขาว
ค่ะ
custom ฟิล์ม Happy Channel อาร์ จี บี สีรุ้ง
ค่ะ
นะครับแล้วก็ ชุดน้ำสีขาวเครื่องขาวๆใสๆน่ารักน่ารัก
โอเค
<laughs> บอกแล้วก็จอใหญ่ๆด้วย
จอยใหญ่
จอใหญ่ๆการ์ดจอแรงๆบอกว่าจะเอาไปตัดต่อ
เอาก็อยากรู้ฟิล์มเอาสเปคอะไรมาบ้าง
ๆอ่ะเดี๋ยวให้พี่เขาแนะนำแล้วกัน
นี่เลยเป็น Ryzen เจ็ด สามพันเจ็ดร้อย เอ็กซ์ นะฮะแรงฮะแรมนี่เป็น สิบหกกิกครับแล้วก็จะมีการ์ดจอเป็น สองศูนย์เจ็ดศูนย์ Super ของทาง Zotac Gaming
ค่ะ
นะเพื่อเอามาตัดต่อนะครับมันมีพวก driver เกี่ยวกับการตัดต่อ Studio Driver อะไรเงี้ยเพราะว่าเห็นเราเรียนพวกเกี่ยวกับนิเทศ
อ่าใช่ค่ะ
ดิจิตอลอะไรพวกนี้ใช่ไหมฮะก็ต้องตัดต่อกับสตรีมมิ่งซึ่งพวกเนี้ยใช้ได้อยู่แหละ
โอเค
ใช่ไหมขอเก็บตังค์ด้วย
เฮ้ย
<laughs> ชอบไหมชอบไหมเนี่ยเครื่อง
โอเคค่ะชอบค่ะชอบสวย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 เล็กๆน่ารัก
สวยไหมฮะ สวยเนาะ เล็กๆน่ารักขาวๆใสๆ
ขาวๆ อืมวัยรุ่นชอบ
แล้วเอ๊แต่ว่าทำไมตัดต่อเป็นพวก gaming gear ด้วยหูฟัง gaming
อ๋อหนูไม่รู้ค่ะ
<laughs> บอกเน้นเน้น gaming หน่อยตัวคีย์บอร์ดนะฟิล์มกันน้ำด้วยนะเนี่ย
จริงเหรอพี่ปกติคีย์บอร์ดมันกันน้ำเหรอ
กันน้ำออกเฮ้ยไม่ใช่กันได้กันได้อะให้ทดลองดูเลยแล้วกัน
เฮ้ยฟิล์มเดี๋ยวเดี๋ยวถามพี่เขาก่อนถ้าน้ำเข้านี่ยังไง
เฮ้ย
กันได้จริงๆคุณพ่อกันได้กันได้กันน้ำกันฝุ่นได้ตัวนี้ผมเคยเอาทรายถมมาแล้ว
ได้ใช่ไหมครับ ครับ
สรุปว่าเปิดไม่ติดไม่ใช่ติดอยู่ติดอยู่นะมันกันน้ำได้มันกันน้ำได้
เริ่มไม่กล้าแล้วนะ
อ่าโอเค
ใช่
อ่ะได้ได้ใช่ไหม
อันนี้เป็นคีย์บอร์ด เค หกสิบแปด ของ Corsair ครับ
โอเค
นั่นแหละฮะเอาเลยฮะ
แล้วก็ลากลากได้เลย
ลากได้เลยลากได้เลย
กันน้ำ
กันน้ำแต่ปลั๊กข้างล่างไม่กันนะต้องระวังนิดนึง
โอเค ได้ค่ะ
<laughs> นี่ฮะอ่านั่นแหละโอ้โห
เฮ้ยหนูหนูเทเยอะไปไหมหนูกลัวมากเลย
ได้อยู่ได้อยู่เนี่ยลองกดลองกดตัวปุ่มดูก็ได้ครับปุ่ม
อ๋อแล้วเขาก็
Windows ดูอ่าขึ้น
อ๋อ
ขึ้นอยู่ขึ้นอยู่
อ๋อพอน้ำไม่โดน
โด <laughs> ได้อยู่ได้อยู่นี่ด้านนี้ก็ได้
เฮ้ยดีมาก
กันน้ำได้นะครับ
ไปแอบสั่งของดีมาไม่บอกกันบ้างเลย
ใช่นี่ทำการบ้านมาดีมากเลยนะเนี่ย
ครับใช่ใช่
เออ
เฮ้ยหนูหนูแบบกลัวเวลามันไอ้นี่มากเลยคือมันไม่เป็นไรใช่ไหมคะแล้วก็เช็ดออกได้เลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ใช่ครับก็ อย่างนี้ออกเลยก็ได้
เทออกเลยใช่ไหมครับ
ใช่เทออกเลย
อ๋อเหมือนมีทางน้ำให้เลย
ใช่เป็นทางน้ำแล้วก็ข้างในมันจะเป็นเหมือนกำแพงกันน้ำอยู่ข้างในครับแต่ว่าเอาไปจุ่มน้ำไม่ได้นะ
อ๋อคือแบบกันน้ำหกอะไร
ใช่กันน้ำหกเวลาแบบมากินน้ำบนโต๊ะอะไรแบบนี้ครับได้เลย
อ๋อโอเคค่ะ
ทำการบ้านดีมากจอใหญ่คีย์บอร์ดกันน้ำเคสขาว อาร์ จี บี หูฟัง gaming เมาส์ gaming
โอเค
สเปคนี่สำหรับคนตัดต่อเลยนะเนี่ยการ์ดจอก็แรงด้วยแรมก็เยอะมี เอส เอส ดี อีกด้วย
มีทุกอย่างครบไม่ต้องอะไรเพิ่มแล้ว
ครบเลย ครบ ใช่ โอเค น้องฟิล์มน่าจะชอบเนาะเครื่องนี้ คุณพ่อจ่ายใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ
โอเค
หนูชอบหมดแล้วแต่เข้าใจ
ใช่ <laughs> ก็เนี่ยครับ เครื่องตัวนี้ก็ทั้งหมดเนี่ยประกอบที่ร้าน The Box นะครับ อยู่ที่
ค่ะ
Fortune เนาะ
ค่ะ
แล้วก็ตัวฮาร์ดแวร์ต่างๆนะครับ ก็จะมีของทาง Corsair นะครับ ซึ่งเป็นคีย์บอร์ด เมาส์ เคส แรมต่างๆ การ์ดจอของทาง Zotac Gaming นะครับ
ค่ะ
ตัว ซี พี ยู ของทาง เอ เอ็ม ดี นะฮะ แล้วก็ตัวเมนบอร์ด ASRock หน้าจอของทาง Dell นะครับ
ค่ะ
ก็ถ้าสนใจก็ไปสั่งซื้อกันได้นะครับ
ได้
รวมถึงถ้าใครมีคำถามเพิ่มเติมก็มาติดต่อทาง ADBIG ได้
ได้เลยค่ะ
นะก็เนี่ยน้องฟิล์มครับเดี๋ยวให้น้องฟิล์มฝากช่องนิดนึงนะครับ
ก็เข้าไปกดติดตามกันได้นะคะที่ช่อง YouTube Happy Channel ค่ะ
โอเค ขอบคุณครับ ขอบคุณคุณพ่อด้วยคร
ครับผมัขอบคุณครับขอบคุณครับ
บขอบคุณครับนี่ฮะ อยากได้แบบนี้จัดได้เลยครับที่ The Box ครับผม
ใช่แล้วสวยมาก
สวยมาก